ตาไม่ค่อยเห็น
อืม
ตาฉันก็เคยเป็นต้อกระจกเนี่ย
อืม
ตาไม่ค่อยเห็นหรอก
พาชมสวนผักหน่อย
เมื่อกี้เพิ่งเข้ามาไปนั่งถางหญ้าอยู่ตรงนี้ศาลพระภูมิน่ะ
เออ
หญ้ามันจะลุก
เดินไปเลย
เอ๊ะก้อนหิน
เดินไปสาเลยเดินไปเลย เดินไปนู่น
นะ
เวลาเข้าห้องน้ำใช้สี่ขาไหมเนี่ย
กินทำ
ไม่ใช่อะ
อืม
นั่น
ตาก็
เด้
อะไร ดอกบานชื่น
อืม
อ๋อ
เนี่ย
เขาจะเอาไว้
ไม่เอาอะ
ไม่เอาหรอก
หอมไหมนะหอมไหมนะโอเค
ตากระสิงพัวเสียบพัวเสียบ เด็กสายมันลอยหน้ามามันขึ้นหน้าตาหน้าตาเลยเรียบ
เออ
ต้นเอกพวกมาม่าพวกเล่อะไร
เดี๋ยว จะต้มมากิน
ต้องขอเดียวพอ
ไปให้ฮะ
อืม
เอาเนี่ยกินนมนี่นมนี่อร่อยแม่อ่ะ
อืม อืมเอาหน่อยหน่อยหน่อยอืม
ลองกินลองกินดู เนี่ยลองกินดูนี่อร่อย
อืม
กินแล้ว
เป็นไงบ้างครับนมอร่อยไหมนะ
อร่อย
อืม อยู่กับลูกกับหลานนานๆเนาะ
บางทีตอนเย็นๆนะคิดถึงแม่นะเห็นแกเดิน ไปโน่นไปนี่บางทีแกก็หลงมั่งไม่หลงมั่งอะไรเงี้ยเนาะ แล้วน้ำตาไหล
ปีนี้เออ
พูดอะไรไม่ออกเลยมันจุกอยู่ในคอเลยสงสารแม่รักแม่
ปีนี้เท่าไหร่ร้อยแค่ปี อร่อยไหมนมอร่อยไหมอะ นมอร่อยไหมครับ
ฮะ
นมอร่อยไหมนมอะ
อร่อย
อร่อยอืมต้องกินเยอะๆนะต้องอยู่ให้200 ปีนะ อยู่
ลูกผิด อะไรไปลูกขออภัยนะแม่นะ ขอให้แม่อายุมั่นขวัญยืนนะแม่นะ
เออ เออ
ให้รวยให้รวยเรื่อยไป
อืม
รักแม่นะ
สาธุ
กอดเลยป่ะ
ขอให้เราร่ำรวย
อืม
เรื่อยไป
จ้ะ
ให้อายุมั่นขวัญยืน
อืม อะไรกอดหอมกันไหม อืม ค้างไว้ก่อนค้างก่อน
หนึ่งต่อไป
เอาหอมฉันมั่ง โอ
อืม้
ยชื่นใจ
อืม
ขอให้อายุมั่นขวัญยืนให้รวยรวย ให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีร่ำมีเงินทอง ให้เงินทองไหลมาเทมานะอยู่ เลยมาไม่บ่อย